สวัสดีครับพบกับเกาตีฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นที่กระหึ่มเกาะอังกฤษธนวัฒน์แข้งไทยคนแรกสร้างประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในที่สุดก็มาจนถึงวันนี้จนได้นะครับธนวัฒน์แข้งไทยคนแรกบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโอ้ยน่าชื่นชมจริงๆธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับจารึกชื่อเป็นนักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์บนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากเบรนแดน โรเจอร์ส่งชื่อเจ้ากันธนวัฒน์ลงเล่นกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่ในเกมเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมยักษ์ใหญ่จากเกาะอังกฤษอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่เป็นเพียงแค่ตัวสำรองนะครับ โดยเกมดังกล่าวนะครับน้องกันดาวรุ่งชาวไทยในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมีชื่อหนึ่งใน ยี่สิบ ผู้เล่นเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่ร่วมกับสตาร์ดังๆของทีมอย่างจิมมี่วาร์ดี้ แคสเปอร์ชูไมเคิล จอห์นนี่อีแวน อายโซเปเรส เคลิชีอิสอินาโช ส่วนทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็จัดชุดใหญ่เลยครับนำมาโดยเควิน เดอบรอยน์ เซโก อากุโรกุน กาเบรียล เซซุส ริยาส มาเลส ราฮิม สเตอร์ลิง เฟอร์นันดิโญ คลายวอลเกอร์ สำหรับน้องกันนะครับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเป็นนักเตะสายเลือดไทยแท้ๆในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีบ้านเกิดของน้องกันย้ายจากสุพรรณบุรีย้ายไปอยู่กับประเทศฝรั่งเศสตั้งแต่วัยเยาว์ก่อนที่จะเข้าอะคาเดมี่ของตูลูสและย้ายซบหนองซี่จนถูกเรียกติดทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด ก่อนจะตัดสินใจย้ายทีมครั้งสำคัญสู่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้พร้อมกับสร้างผลงานอันยอดเยี่ยมเหมาคนเดียวสองประตูพาทีมเลสเตอร์ซิตี้ชุด ยู ยี่สิบสาม ปีไล่ถล่มเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปถึงสี่ประตูต่อสองด้วยผลงานแบบนี้นี่เองบวกกับทักษะที่ยอดเยี่ยมของเจ้าตัวรวมถึงทัศนคติที่ยอดเยี่ยมเจ้ากันธนวัฒน์ถูกแบรนดอน โรเจอร์เรียกตัวด่วนเข้าซ้อมกับทีมชุดใหญ่นานนับเดือนก่อนที่จะจารึกชื่อเป็นนักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์บนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะกระหึ่มถึงแม้ว่าเกมนี้เลสเตอร์ซิตี้นะฮะจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้จ่าฝูงของตารางคะแนนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงแม้เกมนี้เลสเตอร์ซิตี้นะฮะจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้จ่าฝูงของตารางอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปสองประตูต่อศูนย์แต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีที่เรากำลังจะเห็นนักเตะไทยคนแรกที่จะได้ลงสนามในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโอ้โห พูดแล้วก็ขนคิง stand up จริงๆนะฮะโอ้โหได้ร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้มีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับอันหนึ่งก็เคยมีนักเตะไทยนะครับที่เคยไปค้าแข้งที่ประเทศอังกฤษนะครับก็มีพี่ซิโก้นะฮะธีรศิลป์แดงดานะครับเกียรติประวุฒิสายแววนะครับก็ใน list รายชื่อที่เล่ามานี้นะครับยังไม่เคยมีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับแต่ว่าน้องกันนะฮะธนวัฒน์ของเราได้มีชื่อเป็นตัวสำรองเลยนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าขนคิง stand up นะฮะใกล้แล้วล่ะครับที่จะ มีโอกาสได้ลงเล่นสู่ทีมชุดใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้นะครับเราก็ตามเชียร์กันต่อไป เรามาชมประวัติของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรแข้งไทยคนแรกที่มีชื่อในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันหน่อยนะครับแม้สุดท้ายจะไม่ได้ถูกส่งลงสนามแต่เจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรแข้งดาวรุ่งในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้กลายเป็นนักเตะไทยคนแรกที่มีชื่อฟาดแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากที่มีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมที่เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมานะครับ เราไปดูประวัติกันหน่อยนะครับว่าเด็กคนนี้เกิดและเติบโตที่ไหนกันบ้าง ชื่อธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรน้องกันเกิดในวันที่ แปด มกราคมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สถานที่เกิดจังหวัดสุพรรณบุรีสัญชาติไทยฝรั่งเศส ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรตำแหน่งกองกลางตัวรุก กันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีและเป็นนักเตะสายเลือดไทยแท้ๆโดยคุณพ่อคุณแม่เป็นคนไทยซึ่งเจ้ากันชื่นชอบกีฬาฟุตบอลตั้งแต่วัยเยาว์ก่อนที่จะย้ายตามคุณแม่ไปใช้ชีวิตที่ประเทศฝรั่งเศสตั้งแต่อายุ หก ขวบโดยเมื่อได้ย้ายไปดินแดนน้ำหอมธนวัฒน์ก็ได้เข้าสู่ทีมเยาวชนของ อาร์สนูคลิสก่อนที่ฟอร์มจะไปเข้าตามแมวมองและก็ได้รับโอกาสเข้าสู่อะคาเดมี่ของน้องซี่สโมสรดังของฝรั่งเศสเมื่อตอนอายุ สิบสาม ปีจนอายุได้ สิบเจ็ด ปีก็ถูกดันขึ้นมาเล่นให้กับทีมน้องซี่ชุดบี ช่วงระหว่างที่อยู่กับน้องซี่ธนวัฒน์โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นบวกกับการมาอยู่ที่ฝรั่งเศสตั้งแต่เด็กทำให้ได้ถือสัญชาติฝรั่งเศสควบคู่ไปกับสัญชาติไทยด้วยนะครับนั่นจึงทำให้เจ้ากันถูกเรียกติดทีมชาติฝรั่งเศสและลงสนามให้กับทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู สิบหก ปีและ ยู สิบเจ็ด ปีมาแล้วกระทั่งในปี สองพันยี่สิบ ธนวัฒน์ก็หมดสัญญากับน้องซี่และสโมสรก็ต้องการที่จะขยายสัญญาออกไปอีกแต่สัญญาที่เสนอมาให้นั้นเป็นสัญญาในลักษณะผู้เล่นเยาวชนไม่ใช่สัญญานักเตะอาชีพทำให้ธนวัฒน์ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับน้องซี่และย้ายมายังจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยได้ติดต่อทับทามกันมาเป็นระยะระยะแล้วนะครับ จงมาลงตัวกันในครั้งนี้ และเมื่อย้ายมาสวมชุดยูนิฟอร์มของเลสเตอร์ซิตี้ธนวัฒน์ซึ่งมีเอนเดรส อินเนสตา อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนเป็นไอดอลทำผลงานประทับใจสตาฟโค้ชทีมเยาวชนและได้ลงสนามให้กับเลสเตอร์ซิตี้ลุยศึกพรีเมียร์ลีกสองซึ่งเป็นลีกทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีรวมทั้งศึก อี เอฟ แอล Cup ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลถ้วยของทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีของสโมสรต่างๆในอังกฤษซึ่งธนวัฒน์สร้างชื่อและกลายเป็นที่พูดถึงหลังจากระเบิดฟอร์มในเกมที่พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งเกมนั้นเลสเตอร์ซิตี้ชุด ยู ยี่สิบสาม ปีต้อนเอาชนะไปได้ สี่สอง และเจ้ากันจากการซัดคนเดียว สอง ประตู และด้วยฝีเท้าที่พัฒนาขึ้นตามลำดับทำให้แบรนแดน โรเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้เรียกตัวธนวัฒน์ขึ้นมาซ้อมกับบรรดาทีมแข้งรุ่นพี่ชุดใหญ่ ภายในทีมเลสเตอร์ซิตี้โดยเฉพาะการได้ซ้อมร่วมกับซูเปอร์สตาร์ดังๆอย่างเจมี่วาร์ดี้และเจมส์แมดิสันซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ารวมทั้งได้รับคำแนะนำมากมายจากกุนซือเบรนแดน โรเจอร์อีกด้วยกระทั่งล่าสุดนะครับโมเมนต์สำคัญของธนวัฒน์และวงการฟุตบอลไทยก็มาถึงเมื่อเจ้ากันมีชื่อเป็นตัวสำรองของเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่สามเมษายนที่ทีมสุนัขจิ้งจอกสยามเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงแม้สุดท้ายแล้วธนวัฒน์จะไม่ได้ถูกส่งลงสนามไปสัมผัสเกมในแมตช์นี้แต่ก็สามารถพูดได้ว่าเขาคือนักฟุตบอลไทยคนแรกที่มีชื่อในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะโอ้โห และอย่างน้อยการที่ได้มีชื่อตัวสำรองในทีมชุดใหญ่ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าธนวัฒน์เป็นหนึ่งในแข้งดาวรุ่งที่อยู่ในสายตาของผู้จัดการทีมและมีโอกาสที่จะได้ลงบู๊ในศึกพรีเมียร์ลีกในอนาคตอย่างแน่นอนหากสถานการณ์และจังหวะต่างๆลงตัวขณะเดียวกันก็มีแข้งสายเลือดไทยที่ไปฝังตัวอยู่ในเวทีลูกหนังระดับโลกอย่างพรีเมียร์ลีกก็ถือเป็นความยอดเยี่ยมของวงการฟุตบอลไทยซึ่งก็จะได้ผู้เล่นมาตรฐานฝีเท้าสูงเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมทัพช้างศึกทีมชาติไทยในอนาคต สำหรับธนวัฒน์นะครับถึงแม้ว่าเขาจะเคยลงสนามให้กับทีมชาติฝรั่งเศสในชุดเยาวชนมาแล้วแต่ตามกฎของฟีฟ่าก็ยังสามารถเปลี่ยนการเล่นทีมชาติได้ตราบใดที่ยังไม่เคยลงเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่ของประเทศนั้นๆซึ่งเจ้ากันก็ประกาศอย่างชัดเจนเลยว่าเขาอยากมีธงไตรรงค์อยู่บนหน้าอกเสื้อของตัวเอง การอยากเล่นให้กับทีมชาติไทยเพราะมีสายเลือดไทยคิดว่าแม่จะมีความสุขมากที่เล่นให้กับทีมชาติไทยผมเองก็เช่นเดียวกันผมอยากจะเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ลงสนามกับเลสเตอร์ซิตี้และเป็นคนไทยที่ได้เล่นในศึกพรีเมียร์ลีก แฟนบอลไทยทุกๆคนนะครับ คงต้องรอให้ถึงวันนั้นผมจะจำชื่อเขาไว้ให้ดีๆกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร
One, two, three, four. One, two, one, two, three, three.